อ้าว เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับมาจากท่านผู้ชมทางบ้าน คุณอุไรมาริกา วันนี้กิเลสไม่อยากเข้าไปทำสวน ฝนมามืดเลย สิ่งที่เราไม่ชอบที่เกิดขึ้นกับเราก็เป็นของเรา ก็เราทำมารับแล้วก็หมดไป ยิ่งรับ ก็หมดทุกข์นะวิบากแต่ละชีวิตไม่เหมือนกัน อยู่ที่เรากราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะดี คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้สรรพสัตว์ได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์สาธุค่ะ กราบสาธุอาจารย์หมอค่ะ คนเราคิดแต่จะหาสุขกล้าคิดแบบทุกข์ ทุกข์ไม่ค่อยกล้าคิดแบบ แบบสุขนะคือกล้าคิดแต่ให้ทุกข์นะไม่ค่อยกล้าคิดแบบสุขนะกล้าคิดแบบทุกข์แท้นะไม่ค่อยกล้าคิดแบบสุขแท้ สุขเพราะไม่รู้ว่านั่นสุขลวงนะจะไปคิดไอ้เรื่องสุขลวงอะนะทุกข์จริงนะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นสุขลวงทุกข์จริง สาธุค่ะกราบอนุโมทนาท่านอาจารย์หมอเขียวจิตอาสาทุกท่านค่ะเอาดีนะฟังเข้าใจดีแล้วโอ้อย่างนี้อาจารย์น่าชื่นใจนะผู้ฟังเข้าใจได้ดีมากเลย คุณเวณทระระตา กราบคารวะท่านอาจารย์ติดตามฟังมานานนำไปปฏิบัติจริงกำลังพยายามลดกิเลสดีมากอ้าวสู้ๆ คุณอารันซีแมน กราบสาธุอาจารย์หมอเขียวค่ะกราบขอบพระคุณที่ได้แสดงธรรมของพระพุทธเจ้าอ้าวดีนะได้ประโยชน์ดีแล้ว นางสาวจรัสพักจังหวะเพลง กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะร่วมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดีช่วยกันแชร์กระจายบอกต่อทุกสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะเจริญธรรมสำนึกดีขอบพระคุณมากค่ะตกลง คุณบ้านหอมรีสอร์ทฟังท่านอาจารย์ไม่เคยเบื่อเลยค่ะเหมือนอยู่ในยุคของพระพุทธเจ้าเลยค่ะสาธุค่ะดีดีโอ้ธรรมะในตลอดกาลนะเหมือนกับได้อยู่กับพระพุทธเจ้ากับสาวกแท้ของท่านนั่นแหละถ้าเราได้ฟังเนี่ยจริงๆเราได้ฟังแล้วก็ได้ฝึกได้ปฏิบัติตามมันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยเหมือนได้อยู่ในยุคพระพุทธเจ้ายุคสาวกแท้ของท่านรวมกันนะเหมือนกันนะนะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยจริงจริงเป็นอย่างนั้นนะ เฟซบุ๊ค กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมนะ คุณ อานันตานะแช่ทั้งตัวได้ไหมคะ แช่ออนเซ็นสามนาทีนะแช่น้ำเย็นหนึ่งนาทีนะก็ได้ได้ทำอย่างนั้นก็ได้นะดูความสบายของเราถ้าสบายทำได้เลยนะคำสอนของอาจารย์เป็นสิ่งสูงค่าเหมือนเปิดของคว่ำให้หงายเปิดเมื่อไรไปแน่นอนค่ะว่างั้นนะเปิดค่ายเมื่อไรไปแน่นอนค่ะตกลงนะอ่าเปิดค่ายนะที่มาพบกันตัวต่อตัวก็มาเลยนะตอนนี้รอรอโควิดเปิดทางก่อน <coughs> คุณแสนสุขงวงคำนามกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ หนูเป็นโรคนี้แต่ไม่ทุกข์ใจแล้วค่ะ แต่จะไปหลงเรื่องที่ละเอียดขึ้นค่ะพอได้ฟังธรรมวันนี้ทำให้หนูเข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะหายทุกข์ไปอีกค่ะกราบสาธุค่ะอ้าวดีนะเข้าใจดีแล้วจะได้พ้นทุกข์ไป นะคุณเรนพูดง่ายแต่ทำยากค่ะ <laughs> เออยากก็ดีที่สุดไงนะยากก็ดีที่สุดก็ภาคเพียรเอานะภาคเพียรเอา นะ จาก ชัดซูมนะชัดซูม คุณจรัสพักจังหวะเพลงนะ ยังมีคนจำนวนมากๆค่ะ ที่ยังไม่รู้จักอาจารย์หมอเขียวช่วยกันแชร์ไปอนุโมทนาด้วยนะคะสาธุค่ะอ้าวตกลงนะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันปฏิบัตินะทำให้เข้าใจปฏิบัติเราให้พ้นทุกข์ให้ผาสุกยั่งยืนแล้วก็เปิดเผย ข้อมูลออกไปนะหาทางสื่อสารข้อมูลออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่มีบุญกุศลร่วมกันเอาละ นะรายการสาระแพทย์แผนไทยวิถีธรรมวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน